พระรองที่ครองใจส่องห้าพระรองในซีรีส์จีนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยิ่งดูยิ่งตกหลุมรัก จะในจอหรือนอกจอก็โดนสาวๆตกได้อย่างมากมาย จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ChangHuaSen จากบทบาทชงเจ้าในซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรา โดยชงเจ้านั้นเป็นศิษย์เอกของสำนักเซียนหลันหลิง ที่ต้องปกปิดตัวตนแซงเป็นเพียงคนในเผ่ามนุษย์ธรรมดา เป็นพระรองที่หลงรักนางเอกมาตั้งแต่เด็กๆ และยังเป็นคู่มั่นคู่หมายกัน ทั้งอบอุ่นอ่อนโยน บทบาทนี้ทำคนหลงรักอาเจ้าอย่างมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับ ChangHuaSen นั้นปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นที่รู้จักจากซีรีส์ข้ามภูผาหานท้าลิขิตรัก และเจ้าตัวยังเคยเข้าร่วมในรายการเรียลลิตี้เซอร์ไวเวลชื่อดังอย่าง Youth With You ซีซั่นสาม และยังเคยเป็นพระเอกมาแล้วในเรื่องรักซ่อนเงื่อนไขคดีหัวใจ หล่อเก่งครบเครื่องโดนตกกันไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ สอง วังตั๋วในบทบาทหนานซุยเย่จากซีรีส์ยามดอกท้อพลีบาน โดยหนานซุยเย่เป็นประมุขจวนบรรพตวินซิวเคยเป็นอัจฉริยะเปิดสิบทวารแต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส บิดาเขาเคยขอมูคุณต้วนมาช่วยรักษาแต่ไม่เป็นผล และถูกมองว่าเป็นคนที่ไร้ค่าทว่ากลับเป็นผู้ที่รอบรู้และเชี่ยวชาญด้านค่ายกล ครั้งหนึ่งเคยฝันถึงหญิงปริศนาที่คาดว่าน่าจะเป็นนางเอก โดยในอดีตก็คือเทียนหมิงซู่สำหรับวังตั๋วปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปี มีผลงานมาแล้วทั้งบทบาทตัวร้ายและบทสมทบ อย่างเรื่องหยินหยางศึกมหาเวสถานพิภพที่เป็นตัวร้ายได้ใจแบบสุดๆ วังตั๋วนั้นเป็นหนุ่มหล่อหน้าหวานมีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกเลยว่าใครได้เห็นรอยยิ้มของเขาเป็นต้องหลงกันอย่างแน่นอน สาม เฉินเฮยอี้ รับบทตู้หยางฉี บัณฑิตหนุ่มผู้ฝักใฝ่ในการเรียน มีเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะสอบเข้าข้าราชการเป็นขุนนาง เป็นคนที่ไม่ยอมคนและวางแผนเก่ง แถมยังเป็นคนที่ขี้อ้อนสุดๆ ในเรื่องเป็นคู่ครองของคุณหนูใหญ่ตระกูลหลี่ เป็นพระรองที่ได้ใจแฟนๆไปได้อย่างมากมาย โดยเฉินเฮยอี้ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว หลังเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันสิบเก้า ต่อมาก็เริ่มค่อยๆมีผลงานซีรีส์ฤดูร้อนย้อนวัยรัก จันทราอัสดง และองค์หญิงใหญ่ เรื่องความหล่อก็ไม่เป็นสองรองใคร หน้าหวานมีเสน่ห์ จะหน้ายิ้มหน้านิ่งก็ทำเอาสาวๆใจสั่นกันสุดๆ สี่ เว่ยเจ๋อหมิง จากบทบาทหลิวชางในซีรีส์งามบุปผาสกุณา โดยหลิวชางนั้นเป็นลูกชายขุนนางที่ได้มาแต่งงานกับเหอเหวยฟาง พอเรื่องราวพันธะระหว่างสองครอบครัว เขาเป็นบัณฑิตที่ขยันและขวนขวายในการเรียนเสมอ แม้ว่าจะเป็นหนุ่มปากร้าย แต่ลึกๆนั้นเขาเป็นคนที่จิตใจดี เพราะแบบนี้แฟนๆถึงได้ตกหลุมรักเขาอย่างมากมาย โดยเว่ยเจ๋อหมิงนั้นปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี เข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้อง ก่อนจะเริ่มต้นการเป็นนักแสดงและขึ้นแท่นเป็นพระเอกมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นรักนี้ไม่ลืมเลือน มหัศจรรย์หนังสือรักฤดูร้อนเป็นต้น ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้อบอุ่นทั้งในจอและนอกจอ ยิ่งรู้จักยิ่งรักมากขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ ห้า เฉินซินไห่ในบทบาทซูอี้จากซีรีส์อาจารย์มารหวนภพเป็นลูกชายคนโตของจงชินอ๋อง รู้จักกับมู่ชิงเกอนางเอกของเรื่องมาตั้งแต่เด็กๆและยังแอบชอบนาง ในปัจจุบันเขากลายเป็นองค์รัชทายาทมีนิสัยที่สุภาพสุขุม แต่ไม่ลงรอยกับพระเอก เป็นพระรองพระร้ายที่ได้ใจแฟนๆเป็นที่สุด โดยเฉินซินไห่ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เข้าวงการจากการเข้าร่วมรายการ วี อาร์ ยัง และมีผลงานการแสดงตามมาหลังจากนั้น ในฐานะนักแสดงสมทบอย่างเรื่องแอนตี้หัวใจยายไอดอลและขึ้นแท่นเป็นพระเอกกับเรื่องดอกไม้ไฟแห่งรัก แม้เขานั้นจะกลายเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่มีผลงานไม่มาก แต่กลับได้รับความสนใจด้วยฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยม เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รักแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ